สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับชาว YouTube จากทุกภูมิภาคทั่วโลกนะครับ เดี๋ยวผมจะมารายงานเพิ่มเติมนะครับสำหรับ วันเสาร์ นะครับ ที่ 6 สิงหาคม 2565 ที่ประเทศไต้หวันนะฮะ สำหรับสถานการณ์ตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็ การทำงานและการใช้ชีวิต ของคนไทยนะครับก็ยังเป็นปกติดีนะครับรวมถึง คนต่างชาติ ที่เข้ามาทำงานอยู่ด้วยที่นี่นะฮะ เนื่องจากสถานการณ์ ด้าน สงคราม นะครับ ที่หลายๆท่านมีความกังวลนะครับ ที่เพโลซี่ได้มาเยือน ยังเกาะไต้หวัน นะครับตอนนี้สถานการณ์ไม่น่าเป็นห่วงนะครับ สำหรับ ประชาชนจีนนะครับมากกว่า80%นะครับที่ไม่ได้มีความกังวลอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับก็ยังใช้ชีวิต เป็นปกติดี นะครับ ก็ทำงานทำนาทำไร่ ปกตินะครับไม่ได้มีความกังวลอะไรเกิดขึ้นเนื่องจากว่า ถ้ามีการรบเกิดขึ้นก็จะรบเฉพาะทหาร นะครับวันนี้ผมอยู่ที่แปลงเกษตร นะครับ หลังบ้านเป็นสวนครัวเล็กๆน้อยๆ นะครับถ้าเกิดสถานการณ์ขึ้นจริงนะฮะ ผมก็ คงจะขออนุญาตเพราะว่า แปลงเกษตรของไต้หวันนะครับจะทำนาเผือก นะครับเพื่อนๆนะฮะเป็นทุ่งนาเผือกเนี่ยเยอะทั่วเกาะนะครับ ก็ตอนนี้กำลังออกหัวใหญ่ แต่ส่วนข้าวเนี่ยครับ เพิ่งเกี่ยวออกไปนะครับเพิ่งเกี่ยวไปตอนนี้เขากำลังเติมน้ำอยู่ นะครับไต้หวันการทำนาเนี่ย เยอะนะครับที่ทำเป็น ต่อสองนะครับหลังจากเกี่ยวไปแล้วเขาจะเติมน้ำนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ น้ำจะไหลแบบนี้ตลอดทั้งปีนะครับเพราะว่าเป็น ภูเขานะครับแล้วก็จะมีน้ำซึมน้ำหมุนเวียน ลงจากภูเขานะฮะจากละอองน้ำจากไอน้ำแล้วก็จะหมุนเวียน เป็นหยดลงมาเรื่อยๆนะครับก็จะไหลลงมา สู่ทะเลนะครับ ไต้หวันเป็นเกาะขนาดเล็กที่ไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ นี่ผมให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับเพื่อนๆอันนี้คือคนไทยก็ชอบทำแปลงเกษตรเล็กๆน้อยๆนะครับมีมะละกอ นี่ต้นส้มนะครับ หัวข่าตะไคร้ ผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆนะฮะ นี่การอยู่กันกินอะไรที่พอประหยัดได้แล้วก็ประหยัดกันนะครับ เพราะว่าเรามาต่างถิ่นต่างแดนเพื่อที่จะมา ทำงานหาเงินนะครับ เงินเดือนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็พออยู่ได้ นะครับก็อาจจะ บางคนมีธุรกิจมีความสามารถอะไรดีๆ อยู่ที่ไทยก็ เงินเดือนหลักแสนหลักล้านเยอะแยะฮะแต่ว่า สำหรับทางเลือกของหลายๆคน ก็มีอยู่อย่างจำกัดนะฮะก็จำเป็นจะต้องดิ้นรนไปหางานในต่างประเทศ นะครับไม่ว่าจะเป็น มีอะไรมั่งนะฮะที่คนไทยไปเยอะๆก็จะเป็นไต้หวันนะฮะ ไต้หวันก็สอบไป สอบอบรมเรียนไปนะฮะเงินเดือนก็ เฉลี่ยอยู่ที่60,000ถึงแสนถึง100,000 บาท นะฮะแสนบาทไทยนะฮะ ทั่วๆไปเห็นเพื่อนๆได้ที่เรียนด้วยกันก็ประมาณ 7-8 หมื่นบาท นะฮะ แล้วก็คนไทยที่มาอยู่ในไต้หวันนะครับ เงินเดือนรวมทั้ง OT ขั้นต่ำก็จะรับกันโดยทั่วๆไปอยู่ที่30,000 30,000 ต้นๆนะฮะ แต่ถ้าที่ได้เยอะกัน 4-5 หมื่น 60,000 อันนั้นก็ต้องเป็น OT ที่เยอะหน่อยนะฮะ ก็เหนื่อยหน่อยฮะถึงจะได้เงินเยอะ มาบ้านเขาก็จะได้เงินนะฮะก็ต้องตั้งใจทำงานนะฮะวางแผน ให้ดีนะฮะ นี่แปลงเกษตรของพวกเรานะฮะ การมาใช้ชีวิตอยู่ที่ไต้หวันนะฮะ ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นค่าใช้จ่ายที่